ลงมาครับ มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ตกตัวนึงครับพี่น้อง ครับเอาเบ็ดเขื่อนลำปาวนะครับ สวัสดีครับ นะครับ หากินที่อีสาน มาแล้วนะครับ แฟนเพจหากินถิ่นอีสาน บ้านโนนปลาชาแนลนะครับอีกช่องทางหนึ่งทาง YouTube นะครับ มื้อนี้นะครับ มาพาพี่น้องนะครับ มาเมืองกัน ตึกแห นะครับ โยนปุ่มห้ำนะครับเอาห้ำอ้อย ลองมือครับว่าที่ได้บ่ติดตามกันบ้างครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือต้อง ปั้น ห้ำนะครับเป็นปั้นเป็นปั้น ไว้ทาไป อ้อยปลานะครับมองที่เขาจะตึกแหนะครับ กระห้ำนี่แหละครับพี่น้องห้ำตกปลานี่นะครับนวดใส่ครับ ขนมปังนะครับ เห็นเป็นปั้นจังซี่นะครับ เพื่อจะไปอ้อยนะครับมื้อนี้สิเพชรสักที่หาปั้นครับ ทำนี่แหละครับพ่อนะครับ ไปล่อปลาเข่านะครับเพื่อจะตึกแหนะครับ ครับกัน นี่นะครับก่อนห้ำที่เฮ็ดมานะครับ ลองมาโยนลงมึงนะครับโยนไว้แล้วจักหน่อย ก็สิมา หว่านแหมึงนะครับ นี่นะครับ เอาไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับจะลองมาหว่านมึงนะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่า อ้อยห้ำนะครับ ห้ำอ้อยนะครับ เมืองครับบรรยากาศเขื่อนลำปาว นะครับ ตึกแหลงเมืองครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาตกปลาครับ โยนหลายบ่ได้นะครับสิลองโยนเมืองจัก สามปุ่มนะครับมันจะจื้อบ่ได้นะครับ นี่นะครับโยนไว้อีกสัก หน่อยจังสิลองมาหว่านมึงนะครับว่ามันสิได้บ่นะครับ นี่นะครับ ลองมือครับหาได้ปลาตะเพียนนะครับ เมียลงหนีเมื่อกี้ โอ้ยมีแต่ปลาหลังเกาะ ไหน เอาเอา เขียวไหม เอาเขียวเนาะ หัวมาผีได้ผีหมองไม่มอง ครับก็ได้อยู่นะครับบาทละสี่ห้าตัว สงสัยเสียพระท่านคำไม่ยังไหนมุกป่าไม่ค่อยเข้า นี่ครับปานไหนนะครับ ลองมาอีกนะครับมีอีกสองปั่น เอ๊ะตานี่ตะต้อม ต้อมเมืองต้อม เห็นไหมครับ เป็นยังไงครับบานนี้ครับ เห็นไหมครับบานนี้ โอ้ตะเพียนครับ ตะเพียน ดูครับ ดูครับ ตะเพียนเขื่อนลำปาวครับ ใส่ ห้ำนะครับโอ้ยพี่น้องเมืองแล้วครับ บาทเดียวครับ ทีเดียวนะครับทีเดียว ทีเดียวเห็นผลเลย เอา แล่นไปทางไหนหันยังครับ ยังออกครับ ยังออกครับตะเพียน นี่นะครับ คอยหลุมห้ำครับพี่น้อง ปั้นห้ำ ลำปั้นนะครับโยนลง ล่อป่าเขานะครับแล้วจะค่อยวานแหนะครับ สุดยอดเลยครับ บาทเดียวก็อิ่มนะครับ อิ่มกันทั้งบ้านบาทเดียว นี่นะครับป่าเขื่อนลำปาวครับ เนื้อแน่นนะครับป่าเขื่อนป่าธรรมชาตินะครับ โอ้ย ยังไงครับ ปลาธรรมชาตินะครับมันเป็นปลาเลี้ยงนะครับ กับตึกแห หอยห้ำมือนี้นะครับ เอาละ หอยก่อนห้ำนะครับ ใส่ตะเพียนนะครับ กับปลากระมัง แถวบ้านเอิญปลากีนะครับ เราพอได้กินแรงครับปลามาแล้วก็มาถอดเกล็ดนะครับมือนี้จะหมกปลานะครับ หมกปลาไร้ก้างนะครับ แม่ครัวของเขาจะเฮ็ดได้เบิ่งนะครับ วิธีการ ถอดเอาแต่เนื้อนะครับ ก้างบ่เอานะครับ ถอดเอาเฉพาะเนื้อนะครับ มาทำการหมก
ปลาใส่ค่ะ
นะครับห่อหมก ปลาถอดก้าง มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ นี่นะครับหมกปลา นะครับหมกปลาถอดก้างนะครับ นี่ครับต้มหัวปลานะครับ ครับเกี๊ยวปลาแดกตอนพี่น้องครับ มาครับกินข้าวน้ำกันครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องหากินที่อีสานด้วยดีเสมอมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ